อย่าไปน่ารักกับใครเจ้าโน้พี่ก็มีแค่ยูพี่ก็โดนโน้มันไายพี่ก็ยอมเป็นคว้าถึงแม่น่าตาของพี่เจ้าชูพีไม่ยันแต่ร้ายอย่าไปน่ารักกับใครแบบนั้นเดี๋ยวพี่ก็ตีหน้ตายอย่าไปน่ารักกับใครเจ้าโน้พี่ก็มีแค่ยูพี่ก็โดนโน้มันไายพี่ก็ยอมเป็นคว้าถึงแม่น่าตาของพี่เจ้าชู พีไม่อันตรายอย่าไปนารักกับใครแบบนั้นเดี๋ยวพี่ก็ตีหนูตายอย่าไปนารักกับใครแบบนั้นในใจของฉันมีน้องคนเดียวป<บ>าก็บอกว่ารักกระชาไม่ชักก็ไม่ได้เคียงเอาคุณรากไปแทนหัวใจดูแลมันไว้โอเคป<บ>้าอย่าทำให้มันเลยพังเพราะพีรักน้องคนเดียวนะอย่าไปนารักกับใครเจ้าน้องพี่ก็มีแค่อยพีก็ระวังมัน พี่ก็ยอมเป็นคว้าจึงแม่นาตาของพี่เจ้าชู้พี่ไม่อันตายอย่าไปนารักับใครแบบนั้นเดี๋ยวพี่ก็ตีหนุตายอย่าไปนารักับใครเจ้าโน้พี่ก็มีแค่ยูพี่ก็โลนโนมมนไายพี่ก็ยอมเป็นคว้าจึงแม่นาตาของพี่เจ้าชู้พี่ไม่ยันตาไอย่าไปนารักับใครแบบนั้นเดี๋ยวพี่ก็ตีหนุตายโปรดให้น้องพีจจะนา ที่ไม่เคยจะมีอะไรดีแต่ใจดวงนี้พี่ให้น้องนาโปรดให้น้องพิจารณาผู้ชายคนนี้ด้วยนะที่ไม่เคยจะมีอะไรดีแต่ใจดวงนี้พี่ให้น้องนาพี่ก็อยากจะบอกกับน้องว่าพี่ไม่ใช่ที่น้องพี่สัญญาจะดูแลน้องพี่ไม่อยากเป็นตัวสำรองพี่จะทําให้น้องได้รู้ว่าพี่แบ่งกดไอเลือกอยู่พี่จะยอมเป็นคนที่รู้รู้ใจน้องได้นะ ไไมม่ดีรอได้รอย่าไปนารักกับใครจะโน้ผีก็มีแค่อยู่พี่ก็รู้โน้มันลายพี่ก็ยอมเป็นคว้าจริงแม่นาตาของพี่ก็ชูผีไม่ยันแต่รายอย่าไปนารักกับใครแบบนั้นเดี๋ยวผีก็ตีหนุตายอย่าไปนารักกับใครจะโน้ผีก็มีแค่โย่พี่ก็รู้โน้มันลาย ยอมเป็นคว้าถึงแม่นาตาของพีโจชูพีไม่ยันตร้ายอย่าไปน่ารักกับแค่แบบนั้นเดี๋ยวพี่ก็เตหน